ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูหิรัญประชามานิตหรือหลวงพ่อมานิต รัฐคุโน อดีตเจ้าวาดวัดราชคีรีหิรัญญาราม ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มรณภาพที่โรงพยาบาลกรุงเทพ จังหวัดพิษณุโลก เวลา 19:49 น.ด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง สิริอายุ 62 ปี พรรษา 25 กล่าวได้ว่าเป็นพระที่เสียสละต่อวงการคณะสงฆ์โดยให้ความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อพระภิกษุสามเณรในการศึกษาบาลีและสาธารณูปโภค มีความเมตตาต่อญาติโยม ทำให้เป็นที่เลื่อมใส อัตโนประวัติท่านมีนามเดิมว่ามานิต เปี่ยมศรี เกิดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2501 ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก บิดามารดาชื่อ นายผิน นางสุนี มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 4 คน ในชีวิตวัยเยาว์ศึกษาที่โรงเรียนในหมู่บ้าน จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แต่ไม่ได้ศึกษาต่อต้องลาออกมา ครอบครัวประกอบอาชีพทำนาทำไร่ ท่านได้ใช้ชีวิตในฆราวาสเรื่อยมาตั้งแต่วัยหนุ่ม กระทั่งอายุย่างเข้าสู่วัยกลางคน เกิดความเบื่อหน่ายทางโลก จึงเข้าพิธีอุปสมบท เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2535 ที่วัดศรีโสพล ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีพระครูสิริโสพล วัดศรีโสพล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูปลัดสุทัศน์ วัดศรีโสพล เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมหาวิเชียร วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช 2556 สอบได้นักธรรมชั้นเอก ได้มอบหน้าที่ งานด้านบริหารวัดให้รับผิดชอบ ตั้งแต่งานปกครองพระภิกษุสามเณรและศิษย์วัด งานด้านการศึกษาปริยัติธรรม งานสาธารณูปโภค และงานสาธารณประโยชน์ต่างๆ ภายในวัด ลำดับงานปกครอง ปีพุทธศักราช 2544 เป็นรองเจ้าวาดวัดอรัญญาวาสีศรีบรรพต ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2549 เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดราชคีรีหิรัญญาราม จังหวัดพิษณุโลก และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาด วัดราชคีรีหิรัญญาราม ในปีเดียวกัน ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2550 ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสังฆรักษ์ ฐานานุกรม พระราชาคณะชั้นราช ในพระราชธรรมคณี จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2552 ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูปลัด ฐานานุกรม พระราชาคณะชั้นราช ในพระราชธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช 2557 ได้รับ พระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราชชั้นโท ที่พระครูหิรัญประชามานิต เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเจ้าวาด ท่านได้ก่อสร้างวิหารพุทธธรรม หอฉัน หอสวดมนต์ กุฏิ โรงครัว ห้องน้ำ ที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม อีกทั้งบูรณะเสนาสนะต่างๆที่ชำรุดทรุดโทรมให้กลับมาสวยงามดังเดิม ท่านได้ออกแบบเองทั้งหมด และปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณวัดให้เป็นจุดชมวิว เพื่อรองรับคณะศรัทธาจากประชาชนที่เดินทางมากราบสักการะขอพร ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง ท่านมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2562
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่